สวัสดีครับผมตอนนี้คุณกำลังดูช่อง Malenkem นะครับ ช่องดีๆที่คนดูดีเขาเข้ามาดูนะครับ อยู่กับผมศาสตร์บอมนะครับ วันนี้อยู่ในเกม NBAlivemobie นะครับ อี พี ที่แปดครับ อี พี นี้ผมจะบอกว่าทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ก็คือตอนเนี้ยมัน re-season ก็คือมันเปลี่ยนเป็นซีซั่นที่ห้า มันก็คือจะอัปเดตแล้วก็ทำระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตัวละครของเราอ่ะก็ยังอยู่ แต่ว่ามันก็จะไม่ขึ้นในอันนั้นนะครับ มันจะขึ้นเป็นซีซั่นสี่ก็เหมือนแบบว่าคือเริ่มซีซั่นห้าก็คือเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างทั้งระบบเกมทั้งอะไรเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆครับ เซตก็เปลี่ยนใหม่หมดตัวละครก็ขายไม่ได้ พวกตัวละครตัวเก่าขายไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือยังพอใช้งานได้ครับ แต่ว่าขายไม่ได้นะครับ ขายไม่ได้เท่าไหร่ครับ แล้วก็ตัวละครเก่าของเราอ่ะอย่าไปตกใจครับ กดซีซั่นสี่มันก็มาแล้วครับ มันมันแยกเป็นซีซั่นให้นะครับ สาม สี่ ห้าครับ อย่าไปตกใจนะครับ ตัวละครเรายังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่คือเราต้องมันจะเป็นพวกตัวละครซีซั่นสี่นะครับ เนี่ยขายได้ก็ราคาก็จะตก drop ลงนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นซีซั่นใหม่แล้ว อืม อะไรสนามอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อย่าตกใจนะทุกคน ก็คือซีซั่นห้ามาดูพร้อมกันครับว่ามีอัปเดตอะไรไปบ้าง ตอนที่ผมเข้ามาผมก็ตกใจเหมือนทุกคนเลยครับ ก็คือเวลหายเงินหายครับ จากแรกมีหนึ่งแสนยังดีว่า cash มันไม่หายครับ cash ยังอยู่ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เก็บเวลเวลหนึ่งมาต้นๆเลยครับ life pass อะไรก็ยังกดด้วยได้นะครับ ต้องรออีกสองวันอ่าเท่ากับว่าตอนนี้ทุกคนนะครับต้องเริ่ม ไอ ดี ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวตัวละครบางตัวเราสามารถยังใช้ได้อยู่นะครับ เอ่อขอเริ่มจากแคมเปญกันนะครับ ว่าแคมเปญใหม่มีอะไรมาบ้าง ตอนนี้มันมีแคมเปญเดียวครับ แคมเปญแรก อืม แคมเปญผมก็ยังงงๆอยู่นะ มันขึ้นล็อกอะแต่ผมไม่รู้มันต้องทำยังไงอะ อี พี นี้ก็จะมาดูคร่าวๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวหลังจากลงคลิปนี้ไปผมก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ผมต้องไปทำความเข้าใจก่อน แต่ว่าอันนี้คือมาบอกเพื่อนๆทุกคนว่าอย่าตกใจครับว่าตัวละครหายไปนะครับ ตัวละครไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันยังใช้ได้อยู่ ส่วนเงินก็ตามที่เห็นครับ เงินหายไปหมดเลยครับ แล้วก็ระบบการขายก็กลับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ ตอนนี้เขาก็เริ่มขายกันจากตัวราคาน้อยๆก่อนนะ อื ส่วนตัวเก่าเราก็ ดูก่อนนะขายได้ไหม ขายไม่ได้ครับ ตอนนี้ตัวเก่าทั้งหมดตอนนี้เป็นตัวร้อยเดียวหมดเลยครับ อืม ค่อนข้างที่จะเซ็งนะ ทุกคน อืม เอาเป็นว่าทุกคนต้องเริ่มใหม่หมดนะครับ เริ่มใหม่หมดทุกอย่างจริงๆ เดี๋ยวเขาเข้าไปที่ดูที่ซีซั่นกันนะครับ ซีซั่นนี้ เหมือนเดิมครับ เริ่มใหม่หมดทุกอย่างครับ ซีซั่นก็เริ่มใหม่หมดครับ ซีซั่นนี้ อ่า Like Today อืม นี่น่าจะเป็นแคมเปญใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเล่นได้แต่ละวันนะ น่าจะใช่นะครับ นี่นี่นี่เจอละ น่าจะเล่นพวกนี้แล้วเอาไปแลกกับไอ้แคมเปญนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน แล้วก็มีอะไรขึ้นมาใหม่ด้วย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น ทีมของเรานะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็อันที่สองคืออะไรเอ่ยอันตรงกลาง อ๋อ แล้วอันนี้ก็เป็นภารกิจเหมือนกันนะครับ อ่า คร่าวๆจะประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงเลยนะครับ ไม่ได้ตัดอะไร มาอัปเดตเพราะว่าบางคนเข้าเกมมาแล้วจะตกใจนะครับ ตอนแรกที่จริงอ่ะมันเขียนว่ามันอัปเดตจะขึ้นมาวันที่สิบห้านะ แต่ตอนนี้ผมมาดูใหม่มันขึ้นมาเป็นวันที่สิบ คือวันที่สิบหกนะครับ เราถึงได้ เอ่อ เซตก็อัปเดตใหม่หมดทุกอย่างเลย ตอนนี้ผมต้องทำความเข้าใจใหม่ทั้งหมดไปพร้อมๆกับทุกคนดูเลยนะ มันอัปเดตใหม่หมดหมดทุกอย่างจริงๆว่ะ ผมไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดีอ่ะ เหมือนเดิมครับ อย่างแรกเก็บตังค์ไว้ก่อนครับ อย่าเพิ่งไปกระตกกระตากซื้ออะไรเยอะแยะนะ ก็ค่าก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าเหมือนกัน ดูร้านค้าบ้างครับ มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่ อันนี้ผมจะตัดแล้วจะลงเลยนะครับ ตัดแค่พอเข้าใจนะครับทุกคน อืม มีโปรแพ็คเข้ามานะครับ หมื่นหนึ่ง อืม ตอนนี้มีแต่โปรแพ็คอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาเลยครับ ถ้าเราจะเปิดเปิดได้แต่โปรแพ็คนะครับ แล้วก็เปิดจากการมีอะไรอะ เหมือนอะไรสักอย่างกดได้ห้าครั้ง ผมขาด อีก ร้อยกว่าผมจะกดได้นะ ก็จะได้ตัวละครสามตัวหกสิบขึ้นนะครับ แล้วก็มีเจ็ดสิบ นี่โอกาสจะออกนี่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน เจ็ดสิบ บวกเอ็กต้าแบบโหดที่สุดก็จะออกโอกาสออกแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวผมลองเปิดให้คนดูดูก่อนเลย หนึ่งอัน ผมมีอยู่หมื่นสามผมเปิดให้คนดูดูก่อนเลย ว่าจะได้อะไรบ้าง อืม พอใช้แล้วก็เฟซผ่านนะครับ อันนี้กดอีกสี่ครั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดดูโฆษณาอีก สองครั้งนะครับ ส่วนแคสเนี่ยผมยังไม่ใช้นะ ขอ เก็บไว้ก่อนนะครับ อืม หลังจากที่รอมานาน <coughs> เสียงแหบ หลังจากที่รอมานานนะครับ รอเปิดประมาณ สองสาม วันเนี่ย รู้สึกว่าพอเจออย่างนี้ก็หมดกำลังใจนะ แต่ทุกคน คนก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ ก็กลับมาเล่นกันนะครับ ก็เราก็มาเวลมาอะไรกันก่อนนะ รอดูระยะยาว ว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง อันนี้มันจะเป็นซีซั่นต้นๆนะครับ เราก็ต้องเริ่มใหม่หมดทุกคนแหละครับ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเกมหรือว่าถอดใจกับเกมนี้นะครับ ทุกคนเริ่มใหม่เหมือนกันครับ เพราะว่าเราต้องคิดว่า คนอื่นเนี่ยเขาก็เล่นเหมือนกับเราใช่ไหม เราต้องคิดว่าเขาก็เริ่มใหม่เหมือนกับเราหมดทุกคนแหละ เราก็แค่ตอนเนี้ยเราต้องพยายามอัปเดตตัวละครให้ได้เร็วที่สุดเยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะอยู่บน สูงๆครับ เพราะเพราะว่าเถิดซีซั่นที่แล้วอ่ะ ใครที่มีตัวละครที่มันไม่ถึงร้อยสิบขึ้นอ่ะ มันก็สู้ใครไม่ได้อยู่ดี ตอนนี้เกมก็อัปเดตให้ใหม่หมดแล้ว เราก็เล่นตั้งแต่ตอนนี้เริ่มไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปเนี้ยผมจะตัดแค่นิดเดียวนะ แล้วก็จะรีบลง ถ้าเกิดคลิปมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วครับ See you next time.